ค่ะวันนี้เรามาแกะกล่องพัสดุกันนะคะว่ามีอะไรบ้างเอากล่อง เล็ก
โอเคค่ะอาลองดูค่ะ
วิหนักอะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ เรามาแกะกล่องสุ่มกันนะคะ ว่ามีอะไรมั่งโอเคค่ะ ระวังมือนะคะ นักเรียน กล่องก็จะเยินหน่อยนะคะกว่าจะมาถึงเรา กรีดลงไปเลยค่ะกรีดจับอย่าจับสูงค่ะ จับต่ำๆหน่อย
ตื่นเต้นนะ
อะค่ะ มาดูกล่องต่อไปค่ะ กรีดยาวเลยลูก โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกล่องนี้นะคะ
ว้าว
ก็จะเป็นขนมนะคะ
อู้
เดี๋ยวเราขออนุญาตเทนะคะ เพื่อนๆ
กินได้กี่ปีแล้วคะ
ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนกล่องสุ่มนะคะ กล่องสุ่มขนมค่ะ
คุณ
ก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาชมกล่องต่อไปค่ะ
อันนี้หาซื้อยากมาก นี่คืออะไรถั่ว
โอเคค่ะ
เอา
เอามาชมกล่องต่อไปเลยค่ะ โอเคค่ะ
อืม
กล่องสุ่มขนมนะคะ เขาก็จะจัดค้าๆกันมานะคะ ขนมเด็กนะคะ เพื่อนๆ มาลุ้นทีละกล่องนะคะ แต่ละกล่องก็จะได้ไม่เหมือนกันนะคะ ขนม ก็เหมือนว่าสุ่มสุ่มมาค่ะนะ
อันนี้เป็นขนมปังค่ะทุกคน
อ่ะไหนนะคะ โชว์ที่ว่ามีอะไรมั่ง
เทเลยไหม
โอเคค่ะ อ่ะมีขนมปัง
พวกนี้ แล้วก็มีพวกขนมปังกาแฟ
อ่ะ
มีขนมปังแบบนี้
อ่ะจะเป็นขนมปัง
แล้วก็ขนมปังนอน
ค่ะ ขนมเปี๊ยะนะคะ ขนมโอ
ปีอะหนักมาก
เคค่ะ
กล่องสุดท้ายค่ะไม่ใช่กล่องพัสดุนะคะกล่องพัสดุ
โอเคค่ะ จะเป็นกล่องสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเป็นอะไร
ของวันนี้
อ่ะ ของวันนี้
ของเขา
เดี๋ยวระวังมือนะคะ
ตื่นเต้นมาก สามสองหนึ่ง ทุกคนขนม เฮ้ย
ได้อะไรคะ
ตุ๊กตาน่ารักมาก ส่วนขนมชื่อนี้ค่ะ
อะไรคะขนมอ๋อเหมือนว่าซื้อขนมแล้วได้ของแถมนะคะเพื่อนๆเป็นตุ๊กตา
น่ารัก
ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะกล่องสุ่มนะคะสุ่มขนมหลายๆอย่างคะกันนะคะเพื่อนๆ
ขอแกะ อี
โอเคค่ะคลิปนี้รัตและน้องน้ำชาต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ